อ่ะ ขึ้นมาทักมาทายทาง พี่ก่อนบัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะเป็นจังไดแหละ อ่าโธ่ สร้างขึ้นมาหลายคนแท้เนาะบัดนี้พี่น้องเนาะ <laughs> มืดอื้อคือบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอ่อใส่ละคงหลังคาเข้าไปโอ้ยเนาะ งามอ่องตอง แต่ว่าเปิดกว้างขนาดนั้นเนาะมันวูบตูบพูบอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเออ บ่ต้องย่านว่าพลสิพระสิหยังดอกเนาะ อ่าบ่พระแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะมันไกลอยู่ <laughs> อ่าโธ่ เข้ามาเบิ่งในห้องเพิ่นก่อนเนาะสิเป็นห้องลูกบ่ห้องพ่อบ่เด้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่
อ่า กำลังทำความสะอาดอยู่ทางนี้ ซุปอันผ้าบ่ต้องเปียกปานนั้นก็ได้น้องล่ะ เอาบิดบิดให้มัน แห้งแห้งกว่าหั่นหน่อยนึงก็ได้มันมันสิโยดใส่หัวคนทั้งลุม <laughs> เป็นจังได๋ล่ะกระต้นกระโต
เจ็บเจ็บบนขานี่
เจ็บบนขา มันเป็นตุ่มใหญ่บ่
ไง
เอ้า อ้ายังไปตืดอยู่เบิ่งข้างนอกป้า
นี่แห้งเต็ก
มันเป็นได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งซั่นป้าโอ้ย
แต่นี่แห้งก็เต็ก
อ๋อเบิ่งเบิ่งอีกเทื่อนึงนะเบิ่งอีก โอ้ เป็นหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เพราะว่าสิเมื่อซื้อนั่นอยู่ สิอัน ให้เพิ่นเบิ่ง สิไปให้อันเพิ่น จัดยาให้ มันคันเนาะมันออกร้อนเนาะ
โดยคันเวลาเฮ็ดเวียกแบบนี้คันบ่ได้เฮ็ดเวียกมันบ่ได้ฮ้อน
เอ่อ
เวลาเฮ็ดเวียกนี่เฮ็ดยางนี่ฮ้อนนี่เออ
โอ้ อาโธ่ คือมาสี ซุ่มนุ่มกันเถอะเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างสี่ห้าคนหกคน หุ่มอยู่ห่ออยู่เฮือนหลังเดียวนี่ว่าซั่น <laughs> เออเพิ่นกึบเฮือนหลังนี้อย่าให้มันแล้วแล้วอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาโธ่ อ่ามึงเด้อมึงเด้อ ฝาสีฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาสีส้ม อม ส้มผู้บ่มันออกเป็นนี้ได้เด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้องไงทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนมัดสุขุสุคน มื้อนี้เนาะเจอกันบรรยากาศ ครึมๆสลึมสลือ สร้างกะสีซึมๆนิดหน่อยนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศแบบว่าคือฝนสิตกมื้อนี้เนาะ ปึ๊บ สร้างก็เลยพาวย่านฝนตกห่ำเราอ่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยยันฝนตกเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ อ๋อโตผู้พี่น้องเอ้ยดินฟ้าอากาศ อ่ามุกเท่ามื้อนี้ ครึ้มเนาะอ่าโตทันอยู่บ่เด้มื้อนี้น้องเอ้ย ยันฝนนำลงมาเนาะเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงซึ่งคือสิสำเร็จ บ้านหลังนี้เนาะ อ่าเบิดมื้อ คือสิเบิดมื้ออยู่นี่พี่น้องแล้วก็มื้ออื่น เก็บการเก็บงานเนาะเก็บ อ่า ประตูประต่างอหย่างนั้นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือสิสำเร็จว่าซั่นซะ อ่าเนาะ เอ่อเร่งให้มันทันขึ้นเฮือนพอเรามื้ออื่น เนาะ เพราะว่า ขึ้นเฮือนก็บ่อยากให้เฮ็ดหยังแล้วมื้ออื่นว่าซั่นซะ อ่าโธ่ เอาพี่น้องเอ้ย เป็นจังใด แป้นผาสลายังบ่พอสองตับพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะบาดนี้เพิ่นสิ ไปมาส่งอยู่บ่ เออ เพราะว่า เห็นว่าสร้าง ทางห้านเพิ่นบอกว่า คือสิบ่ มาส่งเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออมันน้อยเนาะ <laughs> มันน้อยแล้วเพิ่นบ่ส่ง อืม อ่ะ ขึ้นมาทักมาทายทาง พี่ก่อนบัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะเป็นจังใดแหละ อ่าโธ่ สร้างขึ้นมาหลายคนซะเนาะบัดนี้พี่น้องเนาะ <laughs> อึ๊บ ปึ๊บ โอ้มืดอื้อคือบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าใส่ละคงหลังคาเข้าไปโอ้ยเนาะ งามอ่องตอง อ่าโธ่ สบายดีพ่อสร้าง โอ้ยเนาะ มาหุ่มอยู่นี่เลยมื้อนี้เนาะ อ่าโธ่ <laughs> เออ อ่าโธ่ อ่าโธ่ เปิดอือคือพี่น้องไงเนาะมันก็ต่ำอยู่ได้พี่น้องไงบ่ได้ว่าเปิดกว้างขนาดนั้นเนาะมันปูบตูบพูบอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเออบ่ต้องย้านว่าฝนสิพะสิหยังดอกเนาะ อ่าบ่พะแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะมันไกลอยู่ <laughs> อ่าโธ่ เข้ามาเบิ่งในห้องเพิ่นก่อนเนาะสิเป็นห้องลูกบ่ห้องพ่อบ่เด้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่
อ่ กำลังทำความสะอาดอยู่ทางนี้ ซุปอันผ้าบ่ต้องเปียกปานนั้นก็ได้น้องละ เอาบิดบิดให้มัน แห้งแห้งกว่าหันหน่อยนึงก็ได้มันมันสิโยดใส่หัวคนทั้งลุม <laughs> เอ่อ เพราะว่ามัน เป็นแป้นที่ หลายคนหลายคนจับแล้วก็มันมันเปื้อนเนาะ เออล้างรถซะเอาเฮ็ด เอาเต็มที่รถให้มันเกลี้ยงเด้อ <laughs> เออ อันนี้น่าสิเป็นน้องอันห้องของน้องอุ้มบุญเด้อตัวนี้เนาะ ตัวนั้นน่าสิเป็นห้องพ่อฝั่งนะพี่น้องเอ้ย ห้องสามเมตรพี่น้องไอ้ห้องเนาะ ก็ถือว่าบ่บ่น้อยได้พี่น้องเอ้ยถ้าเฮาประตูออกนอกนี่สบาย เนาะกว้าง เออเสร็จน้ำน้องหลายแนวใดมันสิงามเนาะเป็นจังไดล่ะกระต้นกระโต
เจ็บเจ็บบนขานี่
เจ็บบนขา มันเป็นตุ่มใหญ่บ่
ไง
เอ้า อ้ายังไปตืดอยู่เบิ่งข้างนอกป้า
นี่แห้งแตก
มันเป็นจังได๋เบิ่งเบิ่งเบิ่งซั่นป้าโอ้ย
แต่นี่แห้งก็ได้
อ๋อเบิ่งเบิ่งอีกเทื่อนึงนะเบิ่งอีก โอ้ มันเป็นหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย ป้าบักนาวว่าจันจนแตกปุ๊บโลดกี้นี่
นี่มันนี่หมดเลย
โอ
กลางคืนไม่ได้นอนทางนี้ไม่ได้ขั้นปานใดนี่
้
สองคาน
คัน อยากยั่วให้เกา
โดยแบบคิดยามเมื่อคืนนี่ห้อน
เอายังไปขีดยางอยู่บ่ อ้ายมันเป็นไปซี่ก็บ่ไปแล้วน้องเอ้ย
บ่ไปก็ไม่มีเงิน
โอ้ พักผ่อนก่อน
คิด คิดแน่นอนแน่คืนนี้ไปกับเมีย
อ๋อ
ฮ้อนแบบเวลาเขาเอ็ด เวียกหนักมันฮ้อนมันอึก
เจ้าอันนุ่งเสื้อหนาแท้คือบ่นุ่งให้มันมัน
บ่คันเฮาอยู่แบบนี้คล้ายๆแน่แบบเวลาเฮาเฮ็ดเวียก มันฮ้อน
โอ้ต้องแพ้มันต้องต้องต้องแพ้หยังสักอย่างอันนี้พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่น บ่แม่นแพ้ ต้องเป็นเรื่องการกินกันหยังนี่แหละอันนี้เนาะ ยัน
เวลาเฮาเฮ็ดเวียกมันออกฮ้อนอยู่ฮ้อนเลยบ่อึก
ฮ้อนบุดบุดบุดเลย
โดย
อ่าต้องเป็นตาย้านเด้อพี่น้องเอ้ยมันมันบ่แม่นดินๆเด้น้องเอ้ยนี่
คล้ายๆแน่นี่
มันลงแล้วบ่นี่
ลงแต่บ่นี้แห้งเจ็บ
โอ้ย หลังก็มีบ่เบิดบ่บ่ เบิ่งบ่ให้เพิ่นเบิ่งอยู่ อ๋อมันบ่แม่นดินๆนี่น้องเอ้ยนี่ อ้าย กินยาอันแก้แพ้ได้บ่กินแล้วบ่มีคน
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
เป็นนี่ใดหลังจากกินแล้วมันบ่ได้นั่นปานใดบ่
มันเข้านี่บ่ได้คันปานใดนี่คัน
โอ้ยมันทั่วกระโตเลย
โดยขานี่ขึ้นไปหมดเลย แต่มันคันจุดหนักนี่สองขานี่
อืม มันโยมันอยู่หม้องอ่อนเด้ซี้นอ่อนเฮา เจ็บเด้หั่น
นี่มองนี่นี่ปานนี้นี่
เจ้ากินข้าวกับหยังซุมื้อนี้
บ่ได้กินสองมือนี่
บ่ได้กินข้าว เอ้า
ว่าอันนั้นบ่มีอันกินเขาว่าขลาบกินยา
เออให้คลำโอ้ยพี่น้องบ่กินข้าวกินน้ำมันก็เต็กแล้วเนาะ อ้ามันเป็นหยังเนาะอันนี้พี่น้องบ่ได้อัน อ้ามึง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  มันบ่แม่นดินๆนี่น้องก็เกี่ยวเก่ามัน
ค่ะ
โอ้โอ้เอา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 โดยโดยโดย อ้ายเอาเอาเสร็จอันนี้ก็พอก่อนนั่งนั่งพักผ่อนบ่นุ่งบ่นุ่งอันนั้นก็บ่นุ่งเสื้อหนาได้เฮ้ยนุ่งส่งแค่สั้นนุ่งแต่ส่งสลิปก็ได้ เออ มันอันนั้นได้นี่นี่เนาะมันหะมันหยังมันไปไกลได้หั่นมันเป็นไปได้ได้หั่นน้องเอ้ย
คิดยากขึ้นนี่แห้งฮ้อนดิมันอกนี่
โอ้ย
ฮ้อนเป็นแบบ คือสลบแล้วขึ้นภูเวลาคิดยางไปขึ้นภูนี่ฮ้อนมัน
อืมอืมอืม อืมบ่พาไปก็ย่าเนาะบ่มีก็ย่าแล้วให้ตัวเอง เอ่อเป็นแนวอื่นนี่ก็เต็กได้บ่ เนาะรักษาตัวเองก่อนแล้ว อ้าย แต่ย้านให้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วป๊าดโต บ่เคยเป็นไปจักเทื่อบ่
บ่แต่เกิดเลย
ข้อยก็บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยมันขนาดนี้เลยบ่อันนี้คือว่ามันเป็นท่อน้ำเอิกน้ำหยังทั่วเบิดเลยเนาะ
โดยค่านี้
แข้งขาก็มีทั่วเบิด
บ่ได้แต่ค่านี้ขึ้นไป
ขาหัวเข่าขึ้นไป
โดย
อ้าย อ่ากินกินยาจักเม็ดแล้วมื้อนี้
ยาน้ำเขาเอาให้
เป็นยาแก้แพ้ยาน้ำบ่
โดย
อ๋อ
เบิ่งนี่ก่อนแข่งเบิ่งพอดีก็
ไปกวดไปกวดเบิ่ง
ชัก อ่า
เออต้องไปให้หมอเพิ่นเบิ่งนะแก้แพ้ได้นี่พี่น้องมันบ่แม่นนั่นได้นี่บ่แม่นดินๆได้นี่
เวลาเขาเฮ็ดเวียกนั่นมันฮ้อน
สุขศาลานำบ้านเจ้าบ่มีบ่ ต้องไปเซโปนพู้นบ่
โดย
อ่า เออพังพังกินยาตัวนี้ลองเบิ่งก่อนซั่นเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอันเอาฮื้อขึ้นมาหยุดแล้วบ่าวสิถ่ายอันรูปแล้วก็เพราะว่าสิเมื่อซื้อนั่นอยู่ สิอัน ให้เพิ่นเบิ่ง สิไปให้อันเพิ่น จัดยาให้
โดย
มันคันเนาะมันออกร้อนเนาะ
โดยคันเวลาเฮ็ดเวียกแบบนี้คันบ่ได้เฮ็ดเวียกมันบ่ได้ฮ้อน เวลาเฮ็ดเวียกนี่คิดยากนี่ฮ้อนในเอิก
เออ โอ้ ตายคักบาดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อ่ากลับลงไปซื้อไม้ชะล่ารอบนี้เดี๋ยวว่าจันสิอ่า ซื้อยามาให้เด้อ
โดย
ยากินแล้วมันต้องอันนั้นได้นี่พี่น้องเป็นแนวอื่นนะโอ้ย อันตรายได้นี่เนาะ อ๋อโต ขนหัวจนลุกเมื่อกี้นี่เห็นพี่น้องเอ้ย มันเป็นหน่อยๆเนาะ ลูกมันบ่ได้บ่ให้อุ้มเด้อลูกเด้ออย่ามันสิติดลูก
โดย
ให้เมีย เมียบ่ได้เป็นบ่ อ๋อ สร้าง ยังประมาณจักอันนั้น จักมัด
สองครับ
ยังสองตับ สิบแผ่นเนาะ สรุปแล้วเฮือนหลังนี้เก้าสิบแผ่นพี่น้องเลย เออ พอเลยเนาะ สองตับเนาะ <laughs> <coughs> เออคือสิพ่ออยู่ดอกเนาะ เป็นนี่เลยน้องสีสัน เนาะงามอยู่บ่
งาม
คักแน่เนาะ
เลย
สว่างตาคักดีได้พี่น้องเอ้ยจั่วเลยได้เนาะ เอองามบัดเฮือนงามบัดคนบัดบ่งามบาดนี้ โอ้ยสร้างเป็น เฮือนเกี้ยงก้อยบัดตัวเองบัดตูดเบิดบาดนี้เนาะ หมอยมันเป็นหยังอันนี้พี่น้องมันเป็นตาย้านได้ได้นี่
ตัวนี้ยังไม่ใช่
เออ อืม อ๋ออัน โอ้เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นใส่ให้ เอ่อบอกเพิ่นนำเด้ออย่าเพิ่นลืมได้บางเทื่อก็ได้ <laughs> เอ่อเดี๋ยวให้สร้างเพิ่นตามเก็บงานให้เนาะ เอ่อ ทางเฮือนน้องเอสเพิ่นสิแตกต่างตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอ่อเฮือนพ่อเพิ่นบ่มีตัวนี้เนาะ ปึ๊บ คอยทางพังนี่ไขประตูออกมา อ่าโธ่ อ่า อ่ามีแต่คำนั้นกับน้องก็นี่แหละพากันเซ็ตอันนี้เซ็ตผ้าเซ็ตหยังมันให้มันเกลี้ยงเนาะ
เลย
บ่ต้องซุบน้ำหลายเอานั่นก่อน มันครึ้มฝนสิตกเด้อมื้อนี้เจ้าว่าเราแพ้อากาศจักพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศมันเปลี่ยน เอ่อหนาวหนาวแล้วบัดร้อนร้อนแล้วบัดหนาวอยู่มื้อนี้บัดฝนสิตกอีกบัดนี้
เวลาเขาอาบน้ำน่ะมันไม่ได้ขัดเลย
อืม
อาบน้ำมือเช้า
เจ้าใช้สบู่หยัง
สบู่แพบ
โอ้ ใช้แพบ
เลย
ใช้แพบนี่บ่อ่อนว่าซะอันนี้นะซากระโตนี่
เลย
เอาแพบนี่
เลย
โอ้ยข่อยจักแล้วสบายนี่พี่น้องไงเนาะมันแพบไผสิไปเอาซะกระโต แพบก็ไว้ซักเสื้อตัว
ว่าล้างให้มันขัดล้างเช้านี่
อืม
อย่าง
ยันมันแพ้ก็เลยเอาสบู่เอาแพบใส่
เลย
ว้า แต่ก็เอาเจ้าใส่อันสบู่ยัง
ตานกแก้ว
ไข่ลูกแก้ว
ยานแบบยานมัน ไม่ได้ขัดก็เอาแพบเฉาะใส่มือก็เกาเกา
โอ้ยไปเฮ็ดเก่ามันแห้งเก่าแห้งแห้งล่ามไปตัวทีบเด้ เนาะตัวนี้มันต้องกินกินยา ฉัน แต่เก่ามันแห้งกระตูดไปหลายแล้วหั่น อืม
มันแบบแพ้มันเจ็บมันเป็นตุ่มใหญ่ใหญ่เลย
ตัวขานี่ อาจจะเก่ามันเด้อตัวนั้นเด้อมันแตกเลยเนี่ยมันเป็นอย่างอื่นเด้ตัวนั้น บ่ให้เก่ามัน
เป็นน้ำแบบเวลาเกาแล้วมันเป็นน้ำ
นั่นแหละนั่นแหละมันมันตัวนั้นแหละมันสิเป็นเหตุให้เจ้าลามไปตัวทีบนี่ อันนี้ไฟลามทุ่งบ่เพิ่นเอิ้นพี่น้องไงเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น ไฟลามทุ่ง มันแบบคือเจ้าเป็นนี่ ทางฝั่งไทยเพิ่นสิมักเอิ้นประมาณนั้นมันเป็นตูดไปเลยนี่เป็นนี่นี่ข่อยว่าไฟลามทุ่งบ่เนาะ มันต้องกินหืดกินยาแก้แพ้เอา ยาแบบใดเจ้ากินไปไปเบิ่งอยู่ ใครใครซื้อมาให้ ซื้อเอง ซื้อ คอยเด้อคอยเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับ สร้างกับเผายันผลต้องห้ำ <laughs> เออยันผลต้องห้ำเนาะ ยันบ่ทันมือขึ้นเฮือนมืออื่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีทั้ง เอ่อสองเสี่ยวเพิ่นทั้งนี้พี่น้องเอ้ยนั่งเฮียงกันตลอดเนาะ <laughs> เอ่อยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่กับลังได้มืออื่นเนาะมาร่วมงานนำกันเด้อ มืออื่นเด้อ <laughs> โอ้ ทางนั้นไป เออเอบ โอเคสพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ทางบ่จันกะสิ ไปเอา ไม้สลามาเพิ่มก่อนสองตับว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่ <laughs> เอาเห็ดขอบเห็ดหยังมันถ่าเด้อทางนั้นเด้อ เอ่อเห็ดขอบมันถ่าเดี๋ยวเฮาอัน ไปเอานั่นมา <laughs> ใส่ขอบใส่นั่นถ่า หมดเล่นไปพุ่นละบ้านนาบ่อผู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มาส่งมันมันน้อย เนาะมันน้อยแต่เพิ่นบ่มาส่ง ก็สิ อ่าไปแก้มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่ สีสันนี่บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาแต่ไกลนี่ห้วย ตอบสายตาป้าบๆแล้วแหละเนาะ สีสว่างสว่างสวัยเด้อพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี่เนาะ <laughs> เออ สีสว่าง ใช่ ไฟ ไฟรุดบ่ทางนั้นไฟรับไปจัก ว้าย <laughs> เออ คอยได้ อึบ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นก็สร้างเพิ่นโจ้ทางเฮือนน้องปลาก่อนมาหุ่มทางนี้เลยพี่น้องเอ้ยเอามุงนี้ให้มันแล้วก่อนว่าซั่น ว่าย่านฝนตกมื้อนี้ก็ได้เนาะย่านตกอยู่ได้น่ะห้ำทดสอบหลังคาแท้ๆรถมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าหัวบ่หัวก็สิได้ฮู้กันมื้อนี้แหละ เนาะ เอ่อ พวมสร้างอยู่นี่หัวก็ให้หัวให้เห็นด้วยเนาะแต่สร้างเพิ่นเมื่อแล้วหัวนี่เพิ่นบ่ได้มาเด้ <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ใกล้สิเห็นทูปเห็นห้างแล้วเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะสองหลัง เอ่อคู่แฝดแต่บ่แฝดพี่น้องเอ้ยเนาะ สูบทรงคล้ายๆกันแต่สีสันบ่คือกันเนาะ สีเทา กับสีฟ้าว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอา จังใดก็ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ งบก็ พอดีพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่บานปลาย อ่าได้อยู่ไม่ อ่าเสลากะ อ่าทางอาจารย์เล่าเพิ่นว่าสิ สมทบน้ำอยู่แล้วก็สิ จ่ายค่า เพิ่น เติมสีย้อมสีนี่แหละเนาะอ่าเพราะว่ามันบ่ได้แม่นอยู่ใน อ่าโครงการเดียวกันนะ มันอยู่เฮา ให้น้ำจิตน้ำใจเพิ่นอีกเพราะว่าเพิ่นก็ อ่าให้เพิ่น นอกนอกกันนอกเวียกแล้วว่าซั่นซะเนาะ สิให้เพิ่นย้อมสีให้อีกอยู่ อ่าก็สิให้พิเศษเพิ่นอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ สายไฟเด้อสายไฟต้องเอาออกก่อนเนาะ อ่ะให้เบิ่งมุมไกลในพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ทางนี้ อ่าโต เอ่อคอยมาแต่ไกลเห็น สีฟ้ากับสีเทาพี่น้องเอ้ย โอ้สว่างสว่างสวัยเนาะ เออให้แต่ลูกทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย เป็นนี่ไดน้องอุ้มบุญ อืม เป็นเป็นนี่ได้ยาเจ้าเบิ่งอยู่เจ้ากินยาแบบใด บ่ได้มียาทาบ่
นี่นี่
โอ้กิน อันนี้ โปรเมตาซิน เจ้ากินอันนี้กินได้นี่ กินแบบเป็นบ่วง จักมื้อจักเทื่อเพิ่นให้กินจักเทื่อ
มือหนึ่งสามเทื่อ
โอ้ให้ได้ทั้งนั้น <laughs> ให้น้องอันนั้นมาอันอุ้มเอาให้น้องเพิ่น เอานมให้เพิ่นเอานมให้เพิ่น
ยังฮอด
ยังฮ้อนอยู่เอาแช่ ตักน้ำใส่โอแล้วก็มาแช่น้ำไว้มันจังเย็นไว้ เอ็ดพ่อก็คันลูกก็ให้ แม่ก็ เมื่อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได เอ๊บ อืมเฮือนใจสิแล้วดอกมีแต่นั่นแหละบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโอเคใช่พี่น้องเนาะเจอกันอีกคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวสิไปซื้อไม้สลาให้เพิ่นก่อนเนาะอัปเดตล่าสุดของน้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดขั้นตอนนี้แล้วเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้สบายดีสวัสดีเพื่อสุขุสุขคนที่เขารับเข้าส้มพี่น้องเอ้ยติดตามโดยตลอดมาเนาะไปไปแล้วไปจานไปเด้อ <laughs>